วันนี้เรื่องที่หมอจะพูดก็คือเรื่องถ้าหายโควิดแล้วเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไง หรือว่าต้องกักตัวยังไง ต้องกักตัวครบ สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วันไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีข้อมูลจากหลายหลายหลายแหล่งนะคะสำหรับวันนี้หมอจะพูดข้อมูลฉบับปรับปรุงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้หมอมาให้ความรู้เพราะว่าหมอต้องพูดแบบเนี้ยเยอะมาก วันหนึ่งหลายร้อยสายพูดทุกๆวันนะคะ อะไรที่ถือว่าคนไข้ที่เป็นโควิดหายแล้วนะคะ คนไข้ที่ไม่มีอาการแล้ว โดยที่ให้แพทย์วินิจฉัยเป็นหลัก และคนไข้คนนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ แอนติเจน หรือ แอนติบอดี ในการพิสูจว่าหายแล้ว ให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยว่าไม่มีอาการจาก ผลข้างเคียงรวมถึงอาการจากเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว เวลาเราอ่ะจะ discharge หรือจะจำหน่ายผู้ป่วย หรือจะบอกว่าคนไข้เนี่ยพ้นจากอาการโควิดแล้ว แล้วจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย เราจะมีเกณฑ์แบ่งตามอาการของผู้ป่วยดังนี้ค่ะ อันแรกคือคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด และไม่มีอาการแสดงใดๆเลย หรือสบายดีนะคะ ให้นับว่าคนไข้ปลอดจากโควิดแล้วเนี่ย สิบสี่ วันหลังจากที่ทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ positive หรือ antigen test positive ให้นับ สิบสี่ วันแล้วก็ถือว่าหายแล้วนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง ถ้ามีอาการน้อยๆ หรือไม่มีโรคประจำตัวหรือภาวะเสี่ยงนะคะ ให้นับ สิบสี่ วันแล้วหายป่วยนับจากวันที่มีอาการนะคะ ข้อที่สาม ถ้าคนไข้มีอาการหนัก มีออกซิเจน drop นะคะ มีอาการเยอะนะคะ ให้นับ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากวันที่มีอาการวันแรก เป็นระยะเขาเรียกว่า isolation หรือระยะแยกตัวนะคะ หลายๆคนก็รักหมอมาก หมอจะจำหน่ายเพื่อให้มีเคสใหม่เข้ามาได้ คนไข้ก็ไม่ยอมไป เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวหลุดออกไปแล้วเกิดมีอาการไข้กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะติดต่อหมอไม่ได้ ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสักวันที่สิบมาแล้วเนี่ย หมอโทรไปหรือมีคุณหมอโทรไปคนไหนก็ตามเนี่ย แล้วไม่มีอาการอะไรแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถแบบดูแลตัวเองทั่วไปว่าหายแล้วได้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย